สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนออนไลน์นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเล็กในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ก่อนอื่น คุณครูเล็กต้องขอให้เด็กๆ เตรียม Students Book และก็ Activity Book นะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียน หน่วยการเรียนรู้แรกที่เราจะได้เรียนกันในคลิปนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 My Things เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ My Things เรื่องแรกที่เราจะได้เรียนกันในหน่วยนี้ก็คือ My K Kite Again นะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ My K Kite เรามาเรียนรู้คำศัพท์ของตัว K นะคะ ลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ คำว่าคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ vocabulary vocabulary เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อน ตัว K K มีซาวเสียงว่ายังไงเด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ ลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ K K again นะคะ K K ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของตัว K ที่ทำหน้าที่เป็นคำขึ้นต้นของคำนะคะ คำแรก เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ K kite K kite kite แปลว่าอะไรนะคะ เด็กๆ แปลว่าว่าวคำต่อไปนะคะ K key K key key แปลว่าอะไรนะ กุญแจ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ kitten K kitten kitten แปลว่าอะไรนะคะ ลูกแมวนั่นเอง ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของตัว K ที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ คำแรกออกเสียงตามคุณครูนะคะ B book B book book ก็คือหนังสือนั่นเอง ต่อไปค่ะ B back B back back คือหลังนั่นเอง หลังหรือด้านหลังนะ ต่อไปอีกหนึ่งคำค่ะเด็กๆ L look L look look แปลว่าดูหรือมองนะคะ เด็กๆ ลองทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งครั้งโดยไม่ต้องบอกความหมายนะคะ ออกเสียงตามคุณครูก็ได้นะคะ ลองออกเสียงดังๆ เปล่งเสียงดังๆ ให้ผู้ปกครองได้ยินเลยนะคะเด็กๆ เริ่มค่ะ K kite K kite K key K key K kitten K kitten B book B book B back B back L look L look เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ออกเสียงได้กันไหม ถ้าเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะ พยายามให้มีตัว accent ท้าย ถ้าเกิดว่าตัว K เป็นตัวสะกดท้ายเด็กๆต้องออกเสียงว่า K อย่าลืมนะคะเด็กๆ sound เสียงของตัว K ก็คือ K sound K นะ เด็กๆพยายามฝึกคำศัพท์บ่อยๆนะ ในคลิปวิดีโอนี้มีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำเนาะที่เป็นตัวคำศัพท์ที่ตัว K ที่ทำหน้าที่เป็นคำขึ้นต้นและตัว K ที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด คุณครูฝากให้เด็กๆทบทวนด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาทบทวนสีต่างๆนะคะ เด็กๆออกเสียงคำศัพท์คำว่าสีนะคะ colors colors มีหลายสีนะคะ color เลยต้องเติมอะไรนะเด็กๆ เติม s นั่นเองนะ เติม s เข้าไปก็กลายเป็นสีต่างๆ ทีนี้มีสีอะไรบ้าง สีแรกที่เราจะได้ทบทวนกันก็คือ red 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 คือสีอะไร สีแดง เก่งมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ B blue B blue blue คือสีอะไรนะคะ สีน้ำเงิน ต่อไปค่ะ Green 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 คือสีเขียว ต่อไปค่ะ Yellow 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 ก็คือสีเหลืองนั่นเอง สีต่อมาค่ะ Pink pink คือสีชมพู และอีกหนึ่งสีค่ะ Purple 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 ก็คือสีม่วง สีต่อมาค่ะ Orange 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 ก็คือสีส้ม สีต่อมา brown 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 ก็คือสีน้ำตาล ค่ะเด็กๆ เรามาทบทวน number 1 to 10 เด็กๆ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ one two three four five six seven eight nine 10 Again นะคะเด็กๆ ลองออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่งเสียงให้ดังๆนะคะ one two three four five six seven eight nine 10 เก่งมากค่ะเด็กๆ คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆ ฝึกร้องฝึกทบทวนเกี่ยวกับ number นะคะ เด็กๆลองร้องหรืออาจจะเต้นตามเลยก็ได้นะคะ เราไปฟังกันเลย Let's go sing a song.
One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, seven little, eight little, nine little Indians, 10 little Indian boys. 10 little, nine little, eight little Indians, seven little, six little, five little Indians, four little, three little, two little Indians, one little Indian boy. One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, seven little, eight little, nine little Indians, 10 little Indian boys. 10 little, nine little, eight little Indians, seven little, six little, five little Indians, four little, three little, two little Indians, one little Indian boy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
ค่ะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ได้ฟังเพลงนะคะ เด็กๆ สามารถดูได้จาก YouTube มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆ สามารถ search หาเพลงได้จาก YouTube ต้องขอขอบคุณ YouTube ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆ เรากลับมาดูเนื้อหาของการระบุสีของว่าวนะว่าวต่างๆ มีทั้งหมดกี่ตัวเด็กๆ ลองนับว่าวนะคะว่าวทั้งหมดมีกี่ตัวนะคะอ่ะเราเริ่มนับตั้งแต่สีอะไรดี สีแดงนะคะ ลองนับ สีแดงแล้ววนไปที่ blue นะคะ one two three four five six seven eight nine มีกี่ตัวนะคะ มีว่าวตั้ง 9 ตัว เพราะนั้นเมื่อ kite นะมีมากกว่า 1 เพราะนั้น kite ต้องเติมอะไรด้วยนะคะเด็กๆ kites เด็กๆ ลองออกเสียงตามหัวข้อเรื่องตามคุณครูนะคะ red blue green yellow kites again นะคะ red blue green yellow kites ทีนี้เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูตามเนื้อเพลงนะคะ เราจะได้เวลาเปิดเพลงฟังแล้วเด็กๆจะได้ร้องเพลงตามได้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ Red blue green yellow kites 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kites. Here's a kite. There's a kite. Everywhere's a kite. เด็กๆ ตามทันไหมคะ ถ้าไม่ทัน คุณครูขอทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมค่ะเด็กๆ เริ่มกันเลย Red blue green yellow kites 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kites. Here's a kite. There's a kite. Everywhere's a kite.
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เราไปฟังในเนื้อเพลงกันเลยนะคะ เด็กๆร้องตามนะร้องตามไม่ทันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เราไปกันเลย
Red, blue, green, yellow kites. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kites. Here's a kite. There's a kite. Everywhere's a kite. Red, blue, green, yellow kites. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kites. Here's a kite. There's a kite. Everywhere's a kite.
เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ออก accent เยอะๆ เก็บข้อมูลวิธีการออกเสียงของคุณครูนะคะ พร้อมค่ะ That is a red kite. Again นะคะ That is a red kite. เก่งมากค่ะเด็กๆ ลองเก็บวิธีการออกเสียงนะคะ มี accent ออกเสียงตามคุณครูเลย
ออกเสียงตามคุณครูนะคะ
เก่งมากค่ะ That is a blue kite. That is a blue kite. ความหมายคืออะไรนะคะเด็กๆ นั้นคือว่าวสีน้ำเงิน เก่งมากๆค่ะเด็กๆ That is a green kite. Again นะคะเด็กๆ That is a green kite. ความหมายก็คือ นั้นคือว่าวสีเขียว เก่งมากๆค่ะ ค่ะ ประโยคต่อมานะคะ That is a yellow kite. Again ค่ะเด็กๆ That is a yellow kite. ความหมายของประโยคนี้ก็คือ นั้นคือว่าวสีเหลือง เก่งมากๆค่ะเด็กๆ That is a purple kite. Again ค่ะ That is a purple kite. ความหมายของประโยคนี้ก็คือ นั้นคือว่าวสีม่วง เก่งค่ะเด็กๆ That is a pink kite. Again ค่ะ That is a pink kite. เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ประโยคต่อไปเลยนะคะ That is a brown kite. Again ค่ะ That is a brown kite. แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆประโยคนี้ นั้นคือว่าวสีน้ำตาล เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ประโยคสุดท้าย เด็กๆออกเสียงตามครูเล็กนะคะ They are kites. Again ค่ะ They are kites. ประโยคนี้มีความหมายว่า พวกมันคือว่าว เด็กๆจำได้ไหมคะ ทั้งหมดว่าวมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใครจำได้เอ่ย ติ๊กตอก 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 มีทั้งหมด 9 ตัวนั่นเองนะเมื่อมี 9 ตัวปุ๊บต้องอยู่ในรูปเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ อยู่ในรูปของพหูพจน์นะเมื่อมีอยู่ในรูปของพหูพจน์ เพราะฉะนั้นคำว่า kite ต้องเติมอะไรนะคะ ต้องเติม s ต่อท้ายลงไป แสดงถึงว่าว่าวมีหลายตัว เด็กๆลองพูดประโยคนี้ตามคุณครูใหม่อีก2ครั้งนะคะ They are kites. Again ค่ะ They are kites. เก่งมากๆค่ะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ทีนี้เด็กๆลองมาช่วยคุณครูทบทวน สิ่งที่เด็กๆได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ เรื่องที่1 คำศัพท์ที่ขึ้นต้นหรือลงท้ายด้วยตัวอักษรตัว K 2 เราเรียนเรื่องอะไรคะ Colors หรือสีต่างๆ 3 เรียนเรื่อง number 1 to 10 ก็คือตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึง 10 สุดท้ายนะคะ เรื่องสุดท้ายที่เราได้เรียนก็คือ สีนะสีของว่าวนั่นเอง เรื่องอะไรคะ red blue green yellow kites นะเด็กๆลองศึกษาและก็ดูทบทวนหลายๆรอบได้นะคะ คุณครูเล็กมอบหมายชิ้นงานให้นักเรียน 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นที่ 1 ก็คือให้เด็กๆทำที่ Activity 1 หน้า 57 นะคะ คัดตัวอักษรตัว K พิมพ์ใหญ่และ K พิมพ์เล็กตามเส้นประ คัดให้สวยนะคะ ถ้าเขียนผิดให้ลบแล้วเขียนใหม่นะคะ เสร็จแล้วให้หาตัว K พิมพ์ใหญ่และตัว K พิมพ์เล็กในภาพพบแล้วให้ระบายสีด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วคุณครูให้นักเรียนเขียนชื่อเลขที่และชั้นไว้ด้านบนนะคะ ชิ้นงานที่ 2 Activity 2 นะคะ หน้า 58 ให้เด็กๆหาว่าวที่ติดอยู่บนต้นไม้ พบแล้วให้ระบายสี ว่าวมีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ หาให้ครบนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วให้เด็กๆวงล้อมรอบคำว่า kite ที่อยู่ใต้ต้นไม้ เสร็จแล้วให้เด็กๆโยงเส้นคำศัพท์คำว่า kite 1คำกับว่าว1ตัว หาให้ครบนะคะเด็กๆ เมื่อเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนชื่อไว้ที่ด้านบนนะคะ เขียนชื่อเลขที่และชั้นให้เรียบร้อย แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งทั้ง2 Activity เลยนะคะ Activity 1 และ Activity 2 ส่งเข้าไลน์กลุ่มเข้าไปที่อัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆคงสนุกกับการเรียนในคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไปนะคะ See you next video. Bye bye.